สวัสดีครับ จี หนึ่ง น้องอันต้า ปรัตกรศรีธรผู้เข้าประกวด The Master of SSKRU สองพันยี่สิบสี่ คณะพยาบาลศาสตร์ครับ ถ้าพูดถึงความภาคภูมิใจที่ได้รับตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่ง The Gentleman Master of Nursing ต้ารู้สึกยินดีมากครับ และเป็นเกียรติมากที่ได้ตำแหน่งนี้ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคณะอาจารย์ที่คอยสั่งสอนเพื่อนๆ พี่ๆ ที่คอย support น้องอยู่เสมอครับ และต้าขอสัญญาว่าต้าจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ เพื่อคณะพยาบาลศาสตร์ของเราครับ ถ้าพูดถึงความภาคภูมิใจที่ได้เข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับ ตามีความภาคภูมิใจและดีใจอย่างมากครับ ที่ได้เข้ามาในราชภัฏศรีสะเกษแห่งนี้ ที่นี่เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของตานะครับ ที่นี่สอนทั้งความรู้ความรักและความอบอุ่นครับ จากครูบาอาจารย์จากอาจารย์ทุกๆท่าน จากเพื่อนๆในคณะทุกๆคนครับ เป็นกันเองมากเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับ ต้าขอกำลังใจขอแรงเชียร์แรงใจจากทุกๆท่านนะครับ สิบเก้า สิงหาคมนี้ อย่าลืมมาเชียร์มาให้กำลังใจน้องต้าด้วยนะครับ ถึงจะอ้วนนิดหน่อยครับ แต่รับรองว่าอร่อยและกอดอุ่นกำลังใจเล็กๆจากทุกคนครับ